อ่า
มาครับ
ช่วงสุดท้ายแล้ว
อ่า
งอ ช่วงสุดท้ายฮะสี่ช่อนำเหนอครับผม
ครับผม
เมื่อกี้ก็ผ่านเรื่องหนักๆกันมาเยอะครับผมเรามาผ่านเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่า
อ่า
เรื่องนุ่นนะ
เบา
เออใช่นุ่นสุทธิราชวงศ์เทวัน
ๆโอ้ย
โอ้ยนี่ไม่รู้จะ
เบาๆ เรื่องเบาๆบ้างก็ต้องนี่เลย
อะไรล่ะซิงคูล่า
ใช่แล้ว
โอ
ง้างมาอย่างนี้รู้ครับผม
้ ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกัน
ให้เดียวกันนะครับ
ครับผม
โซนี่โซนั่นโซโน่น
ครับผม
นะครับ
ครับผมครับผม
หรือเรื่องเป็นเรื่องบัวลอยบัวลอย
จ้ะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
เรื่องบาว
เอาเหรอ
เบา
บ้าว
ผมไปก่อนนะ
สาวไป
ๆไปไหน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 
ไปไหนพี่
ขอลาแล้วครับ
อะไรครับ
เล่นอะไรเนี่ย
อ่า
ครับผมเป็นเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่า
ฮะ
อ่า
จริงๆก็ไม่เบามากเพราะว่าเป็นเรื่องว่าตอนนี้ประสบปัญหาจริงๆมันมาทุกยุคทุกสมัย
ทำไม
ปัญหา
นะ
ครับผม
อะไรครับ
ปัญหาเรื่องงานนี่แหละ
อ๋อ
การทำงานหางานทำเนี่ยนะตั้งแต่นักแอดบาวเนี่ยร้องเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเห็นไหม
ทำไมอ่ะ อ่า
มหาลัย มหาหล่อก็ใจบ้านนอกก็เด็กหญิงเดี๋ยว80มันยังไม่มีเลเก้ไหมเหรอ
ฮิฮิ อ๋อ ยังไม่ฮิตยังไม่ฮิต
ยังไม่มี
อ๋อมี
ตั้งแต่เพื่อชีวิตสมัยนู้นนะตอนนี้จบมาก็คุยจบกันมาเยอะแยะนะหางานทำลำบากใช่ไหม
ครับผม ครับผม
บางคนมีงานทำรายได้ก็ไม่เพียงพอต้องไปทำงานอาชีพเสริมต่างๆ
ครับผม อ่า
เอางี้ถามก่อนเลยดีกว่า
ว่า
ถามทางนี้ดีกว่าใกล้ตัว
ครับ
อ่า
คุณแจ๊สถ้าไม่ได้เป็นตลกร้อยล้านไม่ได้เป็นแบบดาราพิธีกรขนาดนี้คุณแจ๊สจะไปทำอาชีพอะไรครับผม
อ่า
เออ
ก็
ครับผม
ผู้ช่วย
โอ้ไม่ต้องนึกนานนะครับ
เอาเหรอ
ผู้ช่วย
หน้าตาอย่างนี้ได้อยู่ไม่กี่อาชีพหรอก
อาชีพอะไรดีครับพี่
ก็น่าจะเป็น
ครับผม
หมอดู
อ้าวเหรอเดี๋ยว
หมอดูได้นะ
มาดูไง
อ้าวเหรอ
หมอดู
ครับผม
เหรอ
หน้าตาให้อ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
นี่นึกจะพูดอะไรก็พูดเลยนะ นึกอยากจะนึกพูดอะไรก็พูดไปอะไรเงี้ย
กำลังจะดูว่าเหลี่ยมไหนเหมือนหมอดูอยู่
มันเหมือนตรงไหน
ครับผม
ครับผม
เอาละ ช่างแต่งหน้า
ก็คือนึกคือไม่นึกอะไรก่อนละคือนึกอะไรก็พูดไปเลย
เอาช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้า
หน้าผมยังดูแลไม่ได้เลย
ลอง
กระเทยกระเทยหน่อย
จะไปแต่งใคร
เอา
แต่งหน้ากระเทยกระเทยหน่อย
เขา
ลองช่างแต่งหน้ากระเทยลอง
กระเทยกระเทยหน่อยเมาเมาหน่อยเมาเมาหน่อย
โอ้โหสอง
ช้า
ช่วงนี้หน้าโสมๆนะไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำไมพี่ก็แบบเล่นคอนเสิร์ตเยอะพี่
หรอ
ครับครับ
เล่นโยคีปะเนี่ย
โยคีอะไรครับ
อะไรโยคีอะไร
นอนหน้าคว่ำตรงลงไอ้ที่ตะปูอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เล่นโยคี
พักโป้ง
ครับผม
อะไร
ครับผม
พี่ไม่เจอกันนานนะ
อะไรนะ
ไม่เจอกันนานเนอะ
หนวดเคราเฟิร์มเลยนะ
เอาเดี๋ยวนั้นมือไปล้างขี้ที่ไหนมาเนี่ย
ยังหึงเลย
เออเออเออ
ครับผม
ผมอยากเป็น
เออ
อย่าเป็นอะไรครับ
เคย อยากเป็นนักร้อง
โอ้โหแล้วเหรอ
เล่นวงในผับอย่างเงี้ยไม่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะไม่ต้องพูดถึงงานในวงการเลยนะ
อันนี้มือกลองอันนี้มือกลองครับผม จ้าจ้า เป็นนักร้อง
นักตีกลางคืน
อยู่ในนักคืนคืนชอบ
โอ้
สาเหตุที่อยากเป็นนักตีกลางคืน
เขาไม่อยากเป็นนักดนตรีกลางวันเนี่ย
ครับผม
อ๋อนักตีกลางวันได้เป็น ถามทำไมเนี่ย
อะไรนะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวตัวเองอ่ะ
ตัวเองอ่ะ
ตัวเองอ่ะ
พันนาหน่อยครับ
ได้อาชีพเดียวเลยครับ
อะไรครับ
อะไร
แต่หัวต้องดำหน่อยนะ
ทำไมครับ
ทำไม
สับปะเลอ อ่ะผูกตาสังดิมัดตาสังดิอ่ะเล่นเป็นศพหน่อยเล่นเป็นศพหน่อย
อะไร มาตราสาม มาตราสาม
เล่นเป็นศพหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นเป็นศพหน่อย
เฮ้ยทีเรียกว่าโดนเดี๋ยวนี้โดนคู่เลยอ่ะ
เอาเหรอโดนหมดจริงๆจริงๆอ่ะจริงๆอยากไปอีกอาชีพหนึ่งคือ
นี่โดนที่เป็นศพด้วย
อะไรครับ
สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยเรียนเก่งมากผมอยาก
อ๋อ
อ๋อ
เป็นหมอครับผม
หมอรักษาคน
ถูกต้อง
แล้วหมอนวดตามไม่ได้ป่ะพวก
อ๋อ
ฮะ
ทำทองหล่อที่
ไม่อันนี้จริงจังอยากเป็นหมอรักษาคนจริงๆ
รักษาอะไรครับ
ก็เป็นพวกทวารหนักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นพวกหมอตรวจภายใน
อ๋อ
ครับผม
อ่ะตรวจคนตรวจหน่อย
<laughs> อะไร
อย่าทำหมอ
อัน
โอ้ยอย่างนี้ต้องรักษาเลยเนี่ย
นี้ถือว่าเป็นเครื่องมือทางการแพทย์
ทุกคนภาพอ๋อทุกการแพทย์
อ่า
ครับผม
เบิ
อ่า
กร่องเบิกร่อง
เบิกร่อง
อ๋อเบิกร่อง
คล้ายๆปากเป็ดครับผม
อ๋อแค่เบิกปากเป็ด
อ่า อ่า
ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
เบิกร่องอ่ะลองดูลองดู
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่ะลองดูลองดู
น้องพีหัวเราะเขาว่าปากเป็ดเดี๋ยวก่อน
อ่าผู้ป่วยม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 า
อ่า แล้วบอกว่า
เฮ้ย
อะไรอะไร
ทำความฝันของพี่ให้เป็นจริงเถอะ ฮะอะไร
เดี๋ยวโทรตามเด็กให้ก็ได้ไม่ยากหรอกรู้จักเพื่อนอยู่
โอ้ย คนกันเองไม่เจ็บไม่เจ็บ ฝึกมา
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นแจ๊สแหยกว่ะ
เอ
นานๆเห็นแจ๊สแหยกที
ไม่หรอกไม่
มันมีเครื่องมือ
เราไม่รู้สึกอะไรรู้สึกจั๊กจี้
ครับผม
เห็นหน้าเราจั๊กจี้
ครับผม เอาเถอะ
ครับ
นะครับผมแต่ละคนนี่ก็แหม่
ครับผม
จริงๆเลยนะครับ
แล้วพูดมาทำไมครับเนี่ย
จ้า
เออ
อะไรนะ
มันมีอะไรฮะช่วงนี้
พูดมาซะยืดยาวจะเข้าเรื่องนี้ครับผม
ครับผม
อยู่ตรงไหนวะ
ปาไปครึ่งเบรกกว่าแล้ว
นั่นน่ะสิ
หมด
เออ
คือ
ไปสี่ม้วนแล้วเพิ่ง
เออ
จะพูดถึงว่าอาชีพแปลกๆที่ตอนนี้ทุกคนมีคนทำกันจริงขึ้นมาจริงๆแล้วเกิดขึ้นในเมืองไทยบ้างก็มีเหมือนกัน
ทำจริงเลย
อะไรบ้าง
อะไรบ้าง
นี่อ่ะไปอย่างรวดเร็วเลยฮะนี่
ครับผม
อาชีพแรกครับผมอันนี้ใกล้ตัวบางคนอาจจะเคยใช้บริการมาแล้ว
ครับ
อาชีพต่อคิวซื้อของครับผม
โอ
อ๋อ
เฮ้ย
้
คริสปี้ครีมมีอยู่
บ้าน
ถูกต้องนี่
อ๋อผมว่ามันใช้ได้เจ้าเดียวละมั้งเพราะว่าจริงๆบ้านเรานี่เราต่อคิวก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าคิสปี้ครีมนี่อันนี้ขอ
เดี๋ยว เป็นอาชีพนี่คือเป็นหน้าม้าต่อให้ยาวหรือว่าไปรับจ้างต่อ
ไปรับจ้างต่อ
ผิด รับจ้างต่อซื้อให้เลยบางทีพี่ผ้าอยากกินอย่างเงี้ยแต่พี่ผ้าต้องไปทำงานที่อื่นแล้วหรือแบบขี้เกียจต้องมายืนรอ
อ๋อซื้อให้ ครับ
2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ผ้าจ้างเขาเลย
ครับ อ๋
เขายืนต่อคิว
อ๋อ
อ
ให้ซื้อกี่กล่องอะไรว่าไป
อ่า
แล้วนัดเวลาปุ๊บเขาได้เสร็จโทรหาแล้วก็มารับแล้วก็จะให้ค่าจ้างเขาไป
อ๋อ อ๋
อ๋
คุณ
อ
อ
เซียนบอกว่านี่อาจจะใช้ได้ไม่กี่อย่างเช่นสมัยก่อนมีโรตีบอยหรือเปล่ามีอันนี้หรือเปล่า
อ่า อ่า
ผิดถนัดเลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
บางครั้งนี่คุณไม่รู้ว่าเพชรบุรีซอย 5ก็มี
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แหนมคลุก
อ๋อ
โอ
นั่นต่อคิวเหมือนกัน2
้
ชั่วโมง
นี่ไงไออะไรนะตรงโชคชัยสี่ไอเครป
ครับผม เครปโชคชัย
เชฟอ๋อ
ป้าเครปป้า
4 เครปป้าอันนั้นนอกจากรับคิวแล้วต้องไปต่อยาวมากเลย
นานมาก
เคป้านานเหรอ
โอ้โหมี2
ป้า
ชั่วโมงขึ้นอ่ะ
ครับผม
ไม่เคยไปกินเลยนะ
โอ
ไม่ใช่2 ชั่วโมงครับทิ้งคิวไว้ตั้งแต่8
้
โมงเช้าครับสี่
แม่ป้าทำช้านะ
ทำไมครับ
ป้าแกไม่อยู่ไปต่างจังหวัด
อ้าว
เอา
อ่า
ต้องไปรอ
ก็รออยู่ป้ากลับมา
ครับผม
ครับผมถึงจะได้กิน
แม่ ผม
ทุย
แม่
ครับผมรายได้ดีอ่ะผมเคยอะไรครับผมเคยอะไรครับ
ผมก็เคยครับรายได้ดี อ๋อเปล่าครับต่อเลยครับ
ต้องทำสิ่งดีๆมาแน่นอน
ผมเคยต่อครับ
ครับผม
ต่อคิวเหรอครับ
จะบอกว่าผมเคยต่อคิวถูกครับ
ต่อคิวเหรอครับ
ครับ
ลงมาปุ๊บ
ครับผม
ครับผม
ต่อ2 ชั่วโมงอ่ะ
เหรอ
ไม่จ้ะ
ขึ้นซ้ำอีกที
อ่า
อ๋อ
เด็กบน
ว่า
อ่า
จะกลับบ้าน
ครับผมยังไปต่อครึ่งราคาอีกไอ้นี่ใจเหี้ยมจริงๆ
แล้วบอล
เออ
ครับผม
นี่ไงผมยังไม่แห้งเลยอ่ะ
เหรอขอครึ่งราคานะ
เออ
แม่ลงมาดิวถึงที่ด้วยนะ
ใจมันโหดจริง
เออ
ส่วนมากอาชีพที่พี่สองบอกอ่ะส่วนมากมอเตอร์ไซค์วินก็จะทำกันนะพี่
ครับผม จ้า ถูกต้องถูกต้องมอไซค์
ต่อคิวใช่ไหม
อ่าใช่
คลิปพี่คิมนี่มอไซค์วินหน้าแกมมี่เนี่ยนะแทบจะไม่ต้องวิ่งส่งรถไฟฟ้าเลยนะได้ตังค์แบบว่าเป็นกอบเป็นกำ
ใช่ไหม
อ๋อเหรอเล่นอย่างนี้เลยเหรอโอเคโอ
เลย ถูกต้องถูกต้องตรง
วันได้เกือบพัน
เคโอเค
ข้างปั๊ม
อ่ะพันได้นะ
ถูกต้องนี่เขาบอกว่าเริ่มแต่แบบ500ก็มี1,000ก็มี
เฮ้ยต่องั้นเลยเหรอ
เดือนหนึ่งบางคนได้ถึง30,000น่ะ
อืม
ต่อคิวเลยนะ
ว่า
ต่อคิวบางคนได้ถึง30,000นะครับไม่ต้องวิ่งมอไซค์แล้ว
ต่อเดือนน่ะก็คือเขาไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่วันละ 500วัน
ครับผม
ก็เหมือนอาชีพใช้ซื้อของนะเนาะ
ละพันวันละ 500พันก็มีไม่ได้นะพี่
ต่อเดือนต่อเดือนอาชีพต่อไปเลยครับเมื่อกี้พูดมาแล้วเกิดมาแล้ว
ครับผม
ครับอะไรฮะ
ครับผม
มีเหมือนกันอาชีพหน้าม้าตามงานต่างๆก็มีอีเวนต์เห็นไหม
อ๋อ
ครับผม
อ่า
นักร้องหรืออะไรบางทีสมมติเรา
รับจ้างเหรอ
เปิดสินค้าเปิดอะไรแล้วอ้าวคนเงียบขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับผม
ถูกไหมคนเยอะจริงไม่เป็นไรแต่คนแบบไม่กรี๊ดตามจังหวะแบบ
อ๋อ
MC ส่งอ่ะไอ้เป็นยังไง
อ๋อ อ่าอ่า
อ่า
อะไรเปิดพบีกับดาราคนนี้ครับ
ก ด อ๋อ
บางทีในห้างเหงาเลยนะแบบว่า
เขาจะมีตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยเพราะคนอื่นก็มีอารมณ์ร่วมไงคนอื่นก็แบบ
ครับผม อ่า
ใช่ใช่โอ้โห
โว้โว้มาเร็วมา
เนี่ย
แล้วแบบ
เร็ว
บางทีจ้างก็ต้องดูคนด้วยนะ
จ้า
ครับ
บางทีศิลปินไม่ดังมั่งอะไรบ้างอะจ้างไปแล้วคนไปเพียบเลยเฮ้ยโอ้ยคนเพียบเลย
ครับผม
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะนะถ่ายใครวะนะ
ต้องให้ข้อมูลเขาหน่อยนึงก่อน
เออใช่
ได้ข้อมูลแล้วหน่อย
ต้องบอกว่าเป็นอะไร
คือทุกวันนี้เวลามาเตต้าเล่นคอนเสิร์ตก็ประมาณนี้นะครับคน
เอาเหรอ
ครับผมโอ้โห
คนที่กลับเหรอครับประมาณนี้
ครับผม
หน้าม้าทั้งนั้นเลยประมาณนี้ฮะจ้างจะเหลือค่าตัวแล้ว
ครับผม
ต่อไปฮะ
พักอาชาพักอาชานี่เขาบอกว่าครั้งหนึ่งก็มี200 500ก็มี
ครับผม
เดือนนึงนี่
อ๋อ
15,000 ก็ยังได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วอะไรล่ะ
โอ้ ครับผม
ไล่มาแล้ว
ครับ
ต้องได้
อ่า
ผม
มาแล้วนี่ทำแบบไม่นานด้วยอีเวนต์ก็กิจกรรมก็ 2-3 ชั่วโมงก็มี
อ่า
ครับผม
ตังเยอะต่อไปครับผม
ครับผม อะไรครับพี่
รับจ้างตบมือตามรายการแล้วถือป้ายไฟ
อ๋อ
อันนี้มีมาเนิ่น
อันนี้นานนานนี่นาน
นาน นมนานแล้วอันนี้เป็นป้ายไฟนี่อาจจะยุคใหม่
ไม่ แต่ผมไม่เข้าใจป้ายไฟอ่ะอาจจะเป็นคนแฟนคลับจริงๆหรือเปล่าพี่
ครับผม ก็มีผสมกันก็คล้ายๆกับเมื่อกี้อาจจะเป็นอีเวนต์แต่นี่จะเป็นดารานักร้องอย่างเงี้ย
ครับผม
ต้องมีบ้างแหละผมว่าต้องมีจ้างบ้างแหละ
บางทีมันไม่ให้เหงาเกินไปมัน
ต้องมีจ้างบ้าง
มีเหรอพี่ว่าจ้าง
อ้าวคุณสมมติวันนี้จัดคอนเสิร์ตอันนี้ เที่ยงวันพุธเด็กอยู่โรงเรียนกันหมดอ่ะอ้าวคุณจะทำยังไงอ่ะสมมติ
อ่า
เออถูก
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
มันก็มีหรือว่า
ต้องมี
รายการอัด บ่ายโมงวันพฤหัสอย่างเงี้ยรายการเกมโชว์อะไรเงี้
ครับ
ยมันก็ต้องมีบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ได้ไปด้วยนะตื่นตาตื่นใจด้วยนะ
จะบอกว่าอาชีพนี้ไม่ได้ว่า
ได้ดู จ้ะ
ผมนี่รุ่นแรกเลย
ทำไม
เป็นรุ่นแรกๆเลยเป็นรุ่น
อ๋อเสียเคยเป็นอาชีพนี้มาก่อน
ครับ
แรกๆเลย
ทำ
ผม
ผมทำมาเปล่าตบมือ
ป้ายไฟ ที่ไหนอะ
เอาเหรอ
ตบมือจริงๆตามรับตามรายการนี่แหละผมก็ทำมาหมดเลยจริง
ครับผม อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่ะขอรายการแรกเลยที่เคยทำ
ๆมา
ครับผม
รายการแรก
ประตูดวง
โอ้โห
โอ้โห
รายการอะไรวะ
อายตอนเด็กๆก็ตบ
ตุ๊กดวงตายังสาวอยู่เลยอะครับผม
โอ้ยบ้า
จ้ะ
นาทีทอง
ผมท้าเลย
โอ้โหประลองยุทธ
ตบมือแข่งกันใครตบดังที่สุด
อ๋อ
อ้าวจริง
อ่ะลองดู
อ่ะซีเรียสตบมา
มา
อ่ะลองดู
ตบมา
ทีเดียวนะ
ให้
ตบมือ
อ่ะทีเดียวทีเดียวพี่ตบก่อนดิ
ตบก่อน ให้ตบก่อน
ให้พวกเราก่อนนะ
ให้ดังที่สุดอ่ะโอเคอ่ะพี่สอง อ่ะพี่ภาค อ่ะผมนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เออ
รู้สึกว่าเท่ากัน
ถามนี่ถามนี่
รู้สึกว่าไม่ต่าง
ถามนี่เนี่ยเดี๋ยวฝากถามหน่อย
ทำไม อ้าว
ไอ้มันทำอะไรของมันอ่ะ เมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ
ไอ้เราว่า
ไอเราก็รู้สึกว่าถ้าแม่งตกนี่มันต้องดังแน่
พี่
เออ
ก็ใช่ไงอุตส่าห์
เราเลยให้เป็นสุดท้ายไง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เราคิดว่ามันต้องเด็ดแน่เลย
มันต้องเด็ดมันง้างมามัน
มันต้องขาดอ่ะ
เรา
ง้างมาแล้วอ่ะ
ยอมเสียสละ
เออ
ทำก่อนเลยนะ
แต่ผมเต็มที่แล้วผมป้าบ
เราก็ดังนะเราว่าเราดังนะเออ
ผมกะว่าดังกว่าผมแน่
ไม่ใช่มันแปะ
แม่งไม่เห็นต่างอะไร
มันถามไม่ดีมันทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันบอกมั่นใจอีกอ่ะ
อะไรมา
มันเกิดมาวันรุ่นแรก
มันโยนหินแล้ว
มันแบบดังแน่
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เขายังไม่ได้ตั้งหลักเลย
ไม่ตั้งหลักบ้าล่ะ
เขาปังปังปังอ่ะไอ้นี่แปะจะบ้าเหรอ
ตบให้ตบ ให้ตบอะไรที
อะไรนะ
เฮ้ยจริงจริงจริงเดี๋ยวดิ โอ้โหมือมันไม่เย็นเลย
ไอเดี๋ยว
อะไร
ถ้าไม่ดีอย่าดันทุลังนะไม่เป็นไร
ครับผม
คือยอมรับได้เลยตอนเนี้ย
เมื่อกี้
เอาผมยอมก็ได้ผมยอมก็ได้เดี๋ยว
ช็อ ตเดียวยอมไปก็จบแล้ว
เจ็บไหมนะเจ็บมือด้วย อาทีละคนอาทีละคนมา
ไอ้เราว่าเราก็ดังกว่านะ
นะ
อ่ะผมว่า
ไม่ดังอ่ะไหนลองเลยลองเลย
นี่ดังกว่าอีก
อ่ะ ข้ามต่อไป
ผมเหนือกว่าผมมีโทนด้วย
อะไร
เฮ้ย อย่าโกรธนะ
ครับผม
ไปอยู่คู่กันไป บ้าบอ อะไร อะไร
มันงาม
หลุดเอฟมาเมื่อ
มีโทนด้วยมีโทนด้วย
อะไรอีกแล้วอ่ะ นี่คือจะโชว์อะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่
ทำอะไร
ไม่
โทนเสียง
อยากรู้ว่าจะโชว์อะไรเนี่ย
มันเป็นโทนเสียง
แล้วมันมีอะไรไหมเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่น่าสนใจอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร อ่ะต่อ
แล้วต่อ
ขึ้นมาทำไมเนี่ยตบมืออะไรเนี่ย
ทำให้ทึ่งสิอย่าโทรทำไม
เปลืองเทปเปลืองเวลาคุณผู้
อ่ะ
ไม่
ชมไหมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เข้าใจ
อะไรมา
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับผม
ครับผม
พยายามจะทำมา
ถึงไหน
โห
ถึงไหนแล้ว
เล่นซับประเด็นหงอยเลย
ประเด็นหายไปแล้ว
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
อาจารย์เที่ยว
ครับผมเดี๋ยวสิเมื่อกี้ก็บอกว่าคอมเมื่อกี้ก่อนก็บอกว่าได้ดูดาราศิลปินอยู่แล้วด้วยได้ตังค์ด้วย
ครับผม ครับผม
ก็คุ้มทั้งสองทางต่อไปครับผมรับจ้างเที่ยว
ครับ
นี
อันนี้เคย
นักท่อง่เที่ยว
เป็นยังไงเป็นยังไง
ยังไงยังไง
ก็คืออาจจะเป็นแบบว่าที่ที่แบบผับเปิดใหม่
ถูก
ร้านเปิดใหม่
ถูก
ไม่มีคนมาเที่ยว
อ่
อ่า
ก็เลยต้องจ้างสาวๆสวยๆหนุ่มหล่อๆ
เคยมีแล้วแถว
อ่า
ไปเที่ยวกัน
ทองหล่อแถวทองหล่อมีอยู่ให้
โอ้ยหลายที่หลายที่
จ้าเขาถือว่าหนึ่งคล้ายๆกับเมื่อกี้ก็คือสาวๆเนี่ยก็อยากจะเที่ยวอยู่แล้วแต่ได้ค่าจ้างด้วย
อืม อ่า อ่า
บางที่นี่มีโต๊ะอยู่ในโซนที่แบบว่าให้หนุ่มๆมองได้เห็น
โซน
ใช่
ได้ชัด
ดีๆ
อ่
เหล้า
เลย
เครื่อ
า
มีเครื่องดื่มพร้อมเบิกเท่าไหร่ก็ได้ถูกต้องพาเพื่อน
งดื่ม ฟรี อืม
อ่า
มาได้อีกด้วย
อ่า
แต่ว่าต้องแต่งแบบต้องคัดหน่อยว่าสวยงามพอดึงดูดแล้วลูกค้าจะเข้าร้าน
โอ้นี่ผมจะเรียกว่า hotspot เลยตรงนี้
ถูกต้อง
นะครับ
เวลาเซียนไปเที่ยวเซียนก็จะแบบว่าเฮ้ยไปดูร้านนี้ดีกว่าเฮ้ยร้านนี้แบบหญิงเยอะ
อ่า
เราก็จะไปเที่ยวที่ร้านนั้น
ส่วนมากร้านไหนที่คนเยอะนั่นแหละคือผู้หญิงสวยๆเยอะ
ถูกต้องเลย
เออถูกต้องเลยครับ
ค่าจ้างเยอะป่ะ
ค่าจ้างนี่เริ่มตั้งแต่แบบว่า500 1,000ก็มี
จ้า
บางคืนนี่นอกจากดื่มฟรีทานฟรีเที่ยวฟรีแล้วเนี่ยนะรายได้ต่อเดือน
ครับ
30,000 บาทอัพก็มีครับผม
อ่ะเอาเป็นว่านะครับอย่าลืมแล้วกันนะใครอยากได้เสื้อนะครับก็ส่ง
ครับผม
ครับ
ข้อความมาบ้าอะไรล่ะ
จ้า
ครับ
โทรมาเลยครับตอน
โทร
ครับ
นี้ครับ
มาสิครับพี่
ลงมาเลยตอนนี้ครับขึ้นเบอร์เลยครับ
ที่ 026520505 เองนะครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ไม่ใช่รุ่นผ้าพันคอนะครับย้ำอีกทีนะครับเป็นเสื้อนะครับมีหลาย
ผม เป็นเสื้อยื
ครับผม
สีนะครับ
ด
ครับแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ครับในเว็บไซต์ของเราครับ
อ่า
www.ohochannel.com นั่นเองนะครับ
จ้า
ครับผมพบกันใหม่ครับ
อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook ด้วยโอ้ไม่ได้ย้ำหลายสัปดาห์ละ
อ่า
Facebook ของเราตอนนี้นะครับทักมา 5-6 คนแล้ว
ครับผมแฟนสมัยตลอดเลย
เคยเข้าไปที
ครับผม
ครับผม
เข้ามาเลยครับ
สีโชโบเชนะครับ
มาใส่
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับ
เขากดไลค์ก็ใส่จุดไข่ปลาอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ท่านอะ
ก็ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจแล้วครับ 555อะไรบ้าง6
ครับผม
7 8พิมพ์กึกเดียวแล้วเอาอะได้แล้วครับ
ก็ชื่นใจแล้ว
ไม่เดี๋ยวนี้จะฮิตว่าไลค์คนที่เท่าไหร่
อ่า
อ่า
สมมติหลัก 1,000 ก็จะพิมพ์ 1,000 แล้ว
อ่า
อ่า
1,100 แล้ว
อ่า
อ่า
ครับผมนะแต่ตอนนี้ยังหลัก10อยู่เลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
เข้าไปกดไลค์กันเยอะหน่อยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับวันนี้คงต้องลาแล้วล่ะครับ
ครับผมพบกับรายการ4โชว์โปเช่ได้ใหม่นะครับวันศุกร์หน้านะครับเวลา4
ครับผม
ทุ่ม
4 ทุ่ม
ใช่
ใช่
ครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดี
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 ครับ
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 ตบมือแข่งกันเร็วตบมือแข่งกันเร็วตบมือ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนเอาเร็ว
แข่งกันเร็ว
เนี่ยพยายามจะทำอะไร
โป๊ะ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 